Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
โรงเรียนวัดนาคุ้มเด่นเป็นสง่า แหล่งรวมวิชาพัฒนาให้เราสดใส โรงเรียนแห่งนี้เป็นดังพวรดมใส เกียรติเรื่องลือไกล โรงเรียนวัดนาคุ้ม
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนวัดนาขุม
ไม่เคยขาดศาสนา คุณธรรมอัตลักษณ์ล้อมปัญญา ศาสตร์พระราชา
โรงเรียนวัดนาขุม ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม หมู่ที่เจ็ด ตำบลท่าช้าง อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสาม กระทรวงศึกษาธิการ
เป็นแบบอย่างคุณความดีมีมากมาย
คำขวัญประจำโรงเรียนวัดนาขุม เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม สีประจำโรงเรียน ม่วงเหลือง ปรัชญาของโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี
นาคุ้ม
โรงเรียนวัดนาขุมตั้งขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง โดยในอำเภอพรหมพิรามเป็นผู้จัดตั้ง นายประเสริฐอุไรวันเป็นครูใหญ่คนแรก มีนักเรียนครั้งแรก หกสิบสี่ คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นเตรียมประถมจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ อาศัยศาลาวัดนาขุมเป็นสถานที่ศึกษาเล่าเรียน ตลอดเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนวัดนาขุมได้เติบโตและพัฒนาการเรียนการสอน และบุคลากรมาเป็นลำดับ
ศาสตร์พระราชานำชัยใจเชิดชู
โดยมีเขตพื้นที่บริการสามหมู่บ้านได้แก่ หนึ่ง หมู่ที่เจ็ด บ้านนาขุม ตำบลท่าช้าง อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก สอง หมู่ที่แปด บ้านนาขุม ตำบลท่าช้าง อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก สาม หมู่ที่ห้า บ้านวังประดุก ตำบลมะตูม อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก ปัจจุบันมีการจัดการเรียนการสอนโดยเปิดสอนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา โดยมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน ภายใต้การบริหารงานของดอกเตอร์ชาญณรงค์อินอิว ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนาขุม มีพันธกิจคือ หนึ่ง ส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชากรวัยเรียนทุกคนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ สอง ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรและค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ สาม พัฒนาระบบบริหารจัดการที่เน้นการมีส่วนร่วมเพื่อเสริมสร้างความรับผิดชอบต่อคุณภาพการศึกษาและบูรณาการการจัดการศึกษา โดยมีวิสัยทัศน์คือ โรงเรียนวัดนาขุมมีระบบการบริหารที่มีประสิทธิภาพตามหลักธรรมาภิบาล ภูมิทัศน์ และบรรยากาศเอื้อต่อการเรียนรู้ เน้นการใช้สื่อและเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนและการจัดกิจกรรม ยึดหลักคุณธรรมนำความรู้ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อยกระดับคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ความดีมีมากมาย เราหญิงชายร่วมใจรัก
โรงเรียนวัดนาขุม มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสี่ คนดังนี้ หนึ่ง คุณครูวันธนีจันรักษ์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ สอง คุณครูชาติกันคำ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการ สาม คุณครูปุญญนุช มั่งแพร ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการ สี่ คุณครูวิมลทิพย์จินวงศ์ ตำแหน่งครู ห้า คุณครูธัญชนก ขันนาแล ตำแหน่งครู หก คุณครูกาญจนากาทองทุ่ง ตำแหน่งครู เจ็ด คุณครูชนิดาชาบาง ตำแหน่งครูผู้ช่วย แปด คุณครูชนทิชากันแตง ตำแหน่งครูผู้ช่วย เก้า คุณครูณรงค์ฤทธิ์งามเขียว ตำแหน่งครูผู้ช่วย สิบ คุณครูภัคพรกิ่งจันทร์ ตำแหน่งครูผู้ช่วย สิบเอ็ด คุณครูอำนวยอุดร ตำแหน่งครูพนักงานราชการ สิบสอง คุณครูวรางคณาภูลศรี ตำแหน่งครูพนักงานราชการ สิบสาม คุณครูสุพิชชาสุวรรณโน ตำแหน่งครูธุรการ สิบสี่ คุณสมศักดิ์ ปิ่นสกุล ตำแหน่งนักการภารโรง โรงเรียนวัดนาขุมมีคณะกรรมการสถานศึกษาจำนวน เก้า คน โดยมีคุณสมนึกนาคแจ่ม เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนวัดนาขุม โรงเรียนวัดนาขุมยังคงมุ่งมั่นยกระดับการศึกษา พัฒนาคุณภาพให้นักเรียนมีทักษะชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นสถานศึกษาปลอดภัย คงไว้ซึ่งคุณธรรมจริยธรรม สร้างคนเก่งคนดี มีคุณภาพ สู่สังคมและประเทศชาติต่อไป
ต้องพึ่งของโรงเรียนเรา วัดนาคุ้มเอ่ย